หวิดเสียโฉม อุทาหรณ์สามปีที่ต้องทนกับหน้านี้มา
แล้วหนูว่าอยู่กับหน้าเนี้ยตอนหนูเกิดขึ้นตอนหนูอยู่ปีสองค่ะก็อดทนมาตลอดเลยที่หนูเรียนจบปีสี่ทีนี้ต้องมาทำค่ะ เพราะว่าต้องใช้ใบหน้าผลออกมาเกินคาดมาก
ที่เป็นแบบนี้เพราะเมื่อก่อนน้องเคยประสบอุบัติเหตุรักษาแผลไม่ดีจึงเกิดรอยแผลเป็นหนานูนตรงคิ้วแผลที่คิ้วก็สร้างบาดแผลในใจทุกครั้งที่มองกระจกจริงๆเคสนี้ออนก็กลัวหวั่นใจแรกก็คิดว่าจะปฏิเสธเพราะกลัวฝีมือไม่ถึงเห็นแผลของจริงออนก็รับทำเคสนี้ไม่ใช่เพราะเก่งอะไรแต่เพราะสงสารน้องมากขอเป็นยอดหญิงคืนอิสรภาพความมั่นใจนี้ให้น้องเองมาพูดถึงแผลแผลมีทั้งสองข้างเป็นแผลเด่นกลางหัวคิ้วเลยของแผลมีทั้งรอยนูนรอยเดินเข็มมี
เหตุ และรอย จบ ตอนอยู่ พอเห็น ไม่เลย ออน และ แล้วดัน ลักษณะ เวลา
feel เหมือนเอาเข็มไถอยู่บนลูกขนุนทำไปก็สวดมนต์ไปอำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธานาบัดนี้วะสวดคาถาเซรามูนนี้เข็มทู่ตลอดเวลาใช้ไปร้อยอันถ้วนอะหล่อเล่นไปห้าหกอันเพื่อนว่าฝีมือออนติดทีมชาติได้หรือยังจริงออนก็มั่นหน้าอยู่นะว่าฉันก็โนหนึ่งคนหนึ่งแหละใครคิ้วเละใครคิ้วพังส่งภาพมาปรึกษาออนก่อนอย่าลืม
ขอ อย่าง เคส เปลี่ยนเข็ม จ้า แต่เอา ฉัน อย่า
save คลิปนี้ไว้ก่อนจ้ะ